ต้องบอกเลยว่าความรู้ไม่เสียดายตังค์กับราคาขนาดนี้แล้วก็ได้สิ่งที่ได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าทำเงินได้มากกว่านี้อีกเยอะได้อีกเป็นล้านเท่า
มาที่เนี่ยมาด้วยความกลัวพูดตรงๆ กลัวไม่คุ้ม กลัวไม่รู้ กลัวไม่ทันชาวบ้าน แต่พอมาแล้วอาจารย์เริ่มจาก basic จริง ๆ
มันมีตัวเลขที่ชัดเจนอ่ะไม่ใช่แบบลอยๆไปว่าประมาณนั้นประมาณนี้
ลองมาเรียนดีกว่าเพราะเราอยากได้อะไรที่เป็นเครื่องมือแล้วช่วยเราในระยะยาวๆ
มันก็น่าจะมาหาความรู้ที่มันควรค่าแก่การใช้ประโยชน์จริงๆมากกว่า เวลามันได้ก็จะได้รู้ด้วยว่ามันได้เพราะอะไร
ต้องบอกก่อนว่าขอบคุณอาจารย์เบิร์ตนะครับก็ด้วยความที่ว่าผมเทรดมานานแล้วเนาะอย่างที่บอกแล้วก็ติดตามอาจารย์เบิร์ตมาตั้งแต่ยังเป็นฮักเขียวตอนเปิดใหม่ๆเลยต้องบอกว่าตอนเปิดใหม่ๆเพราะว่าผมเห็นอาจารย์เบิร์ตตั้งแต่อยู่กับม้าเฉียว เนาะแล้วก็เลิกกันไปนู่นนี่นั่นพอได้มาเรียนนะครับต้องบอกว่าใช้เวลานานมากเพราะว่าผมเรียนมาเยอะแล้วก็เทรดด้วยแล้วก็สอนด้วยในที่สุดแล้วก็มันถึงจุดจุดหนึ่งที่ไปต่อไม่ได้แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเติมความรู้สิ่งที่มันขาดไปสิ่งที่มันหายไปซึ่งบอกเลยว่ากราฟมันเปลี่ยนวงจรมันเปลี่ยนจากระบบเทรดเดิมๆผมบอกเลยนะใครที่เคยเทรดมาประมาณ10ปีขึ้นวงจรคนละเรื่องเลยผมเคยไปนั่งเรียนใส่สูตรมาแล้ววันนี้ได้มาเรียนกับอาจารย์เบิร์ตได้รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออันใหม่มันคือแนวคิดแบบใหม่มันคือวงจรกราฟแบบใหม่ซึ่งเราต้องอัปเดตตัวเองเหมือนกันต้องบอกเลยว่าความรู้ไม่เสียดายตังค์กับราคาขนาดนี้แล้วก็ได้สิ่งที่ได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าทำเงินได้มากกว่านี้อีกเยอะได้อีกเป็นล้านเท่าขอบคุณมากจริงๆครับผม
อาจจะเป็นคนเดียวที่เทรด GOM นะครับผมก็ตามอาจารย์เบิร์ตมาสักละ 2-3 เดือนแล้ว แล้วก็ขนาดตามบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างก็อาจารย์ก็แจกเงินมาแล้วอันนี้ขอบคุณอาจารย์มากแล้วก็สิ่งที่เรายังไม่มีก็คือเรื่องของ mindset เรายังพลาดในเรื่องเดิมๆที่เรารู้อยู่แล้วเราก็ยังพลาดอีก และก็มาวันนี้ก็สิ่งที่อยากจะได้ก็คือว่าเรามาปรับตัวของ mindset เรา แล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้ในวันนี้คือทั้ง staff และอาจารย์เนี่ยคืออยากให้เราอยู่ในตลาดนานๆ อันนี้คือสิ่งที่ feel ได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเราจะตั้งใจทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ทำคลาสอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็มั่นใจว่าการลงทุนแค่นี้สำหรับความรู้ที่ได้มามันคุ้มจริงๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่อตีครับก็เป็นรอบที่ 2 กับอีก1คลาสรู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับเพราะตอนที่เรียนซิทคลาสครั้งแรกเราก็จะได้รูปแบบได้โปรแกรมอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นสินค้า TFEX ความเร็วมันต่างกันโอ้โหอย่างกระเดินกับวิ่งเทรด TFEX แรกๆก็กังวลมากแล้วก็ตามหน้าเพจอาจารย์เบิร์ดก็มีได้บ้างโดนเอาคืนไปบ้างสุดท้ายตัดสินใจว่าลองมาเรียนดีกว่าเพราะเราอยากได้อะไรที่เป็นเครื่องมือแล้วช่วยเราในระยะยาวๆมาครั้งนี้ก็ได้ความเชื่อมั่นในอีกหนึ่งกลุ่มสินค้าครับก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับเพราะถ้าออกไปก็ความเชื่อมั่นที่มีมันก็ทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้เพิ่มแล้วยิ่งพอหลังจากจบมีคลาสอาจารย์เบิร์ตต่ออีกโอ้เป็นเดือนผมว่ามันช่วยปรับปรุงเราได้ดียังไงก็ต้องขอบคุณจริงครับ
ขอบคุณอาจารย์เบิร์ตก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เพิ่งเทรดมาไม่นานนะครับ แต่ว่ามาวันนี้ได้เรื่องจุดเข้าจุดออก แล้วก็ money management แล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นนะครับ ว่ามันมีตัวเลขที่ชัดเจนอ่ะไม่ใช่แบบลอยๆไปว่าประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็ได้จุด stop loss จุดอะไรที่มันชัดเจนครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณอาจารย์ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ ผมน่าจะมีประสบการณ์มากที่สุดในนี้มั้งครับ ผมเทรดมา 3 วันเอาจริงๆครับผมทักแอดมิน SITTFEX กลุ่มไปเมื่อต้นเดือน ผมไม่รู้ใครเป็นคนตอบผม แต่เขาขายผมเก่งมากนะฮะผมบอกว่าผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยแอดมินพูดมาคำหนึ่งว่าเรียนเร็วก็รู้เร็วนะคะ ต้นทุนของการเรียนกับต้นทุนของ ราคาความเป็นทุนใช่ เขาก็โอเค ไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนก็อ่ะลองดูลองสมัคร หลังจากสมัครปุ๊บก็เริ่มอ่านหนังสืออาจารย์ เริ่มดูคลิปก็เริ่มได้เทรดเมื่อผมเทรดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเองครับ เริ่มจาก TFEX TFEX ไม่สนุกช่วงนั้นมันเงียบอย่างที่อาจารย์บอก ก็เลยไป Forex 3 วันก็ค่อนข้างสนุกพอสมควรขึ้นขึ้นลงลงมาที่เนี่ยมาด้วยความกลัวพูดตรงๆ กลัวไม่คุ้ม กลัวไม่รู้ กลัวไม่ทันชาวบ้าน กลัวไม่ทันเพื่อน แต่พอมาแล้วอาจารย์เริ่มจาก basic จริง ๆทำให้ได้ทั้ง mindset ได้ทั้งเทคนิคเริ่มต้น โอเคหลักสุดท้ายมันอยู่ที่ผมว่า ผมจะไปต่อยอดทบทวน จะไปฝึกฝนได้มากแค่ไหน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคลาสที่เริ่มต้นได้ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับผมมากๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับเกี๊ยวอร่อยมากนะฮะอาจารย์ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้คือก่อนมาเรียนผมไม่เคยอยู่ในสายนี้มาก่อนเลยของ Forex นะอาจารย์จะเป็นแค่อนุพันธ์กับหุ้นแล้วก็ประสบการณ์เลวร้ายก็ก่อนหน้าก็เป็นพวก DW เนาะเราเล่นด้วยความไม่รู้ใช่อาจารย์โหดมากเราเล่นด้วยความไม่รู้จริงๆแล้วมันก็เสียเยอะมันก็น่าจะมาหาความรู้ที่มันควรค่าแต่การใช้ประโยชน์จริงๆมากกว่าอาจารย์ไม่งั้นอาจจะเสียเหมือนประมาณ 4-5 ปีก่อนหน้าอย่างเงี้ยถ้ามันเสียเนาะหรือมันโดน stop loss ไปมันก็ยังมีหลักการแล้วก็ วิธีการที่มันเหมาะสมกับตัวเราเวลามันได้ก็จะได้รู้ได้ว่ามันได้เพราะอะไรโอเคขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ